อยู่ได้มันต้องมีคนที่เกี่ยวข้องในการเกื้อหนุนกันครับ
อืม
มันต้องมีสักเบอร์หนึ่งไงพวกนี้ที่มันโทรหาเราอะ
เจอไหม
คิดว่าต้องมีนะก็เจอเป็นพันเครื่องขนาดนั้นอ่ะพี่ต้น
ก็มันหลอกหมดทั่วประเทศ
โอ้ ดีแล้วค่ะจับออกไปให้หมดเลยนะคะไม่งั้นก็ยังมีคนโดนหลอกอยู่วันยังค่ำอ่ะคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้ามีคดีแปลกที่เกิดขึ้นค่ะมีพันเอกหญิงคนหนึ่งเขาครบรอบแต่งงานสามสิบกว่าปีแทนที่จะมีความสุขแต่กลายเป็นว่านี่เอาปืนมาฉลองเหรอคะเนี่ยแล้วยิงตัวเองแต่ไม่ตายนะยิงหัวด้วย
อืม ครับ
ดำเนินการให้เวลานี้ครับกำลังส่ง
ทำไมทำแบบนี้
ใจเย็นนะพี่ใจเย็น
ไปกินหม่าล่ากัน
ร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ต้องหม่าล่ายังไง
หม่าล่าซารุราเมนกับเส้นเหนียวนุ่มในซอสซารุผสานน้ำมันหม่าล่าและหมูสับผัดหม่าล่าหอมเครื่องเทศอร่อยเย็นสดชื่นเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นที่
ฮาจิบังราเมน
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้นประโยชน์เต็มๆกล่องนี้จินชอบมาก
อนาคตที่เป็นกลางทางคาร์บอน เกิดจากการร่วมมือกันของทุกคน ปูทางสู่โลกที่สวยงามกว่าเดิม
ไม่อยากตกเทรนด์เมนูดังหยิบเฟรชชี่ไซรัป ร้านไหนก็ต้องมี อร่อยเต็มน้ำ หอมเต็มรสผลไม้ มาแรงทุกเมนูผลิตภัณฑ์คุณภาพจากมิตรผล
ร้อนจัดทั้งวันแบบเนี้ย จะคงความหอมอยู่ได้ยังไง ร้อนแค่ไหนก็ไม่หวั่นดาวนี่แพชชั่นใหม่ให้ความหอมสองเท่า หอมประทับใจยาวนานตลอดวัน ดาวนี่
หยุด แบบบางๆซึมซับไม่ดีไม่เอา
สก๊อตคลีนแคร์เหมือนเดิมหนาสามชั้น
เพราะมี Liquid Lock ซึมซับเยี่ยมสะอาดหมดจดด้วยคลีนวีฟ
ไม่เปลี่ยนใจ
ขอลองมั่ง
สก๊อตคลีนแคร์
สาม เอ็กซ์ แอล
ทิวลี่ทวินอร่อยแบบนี้ต้องเหมาสองฟินเวอร์กับเวเฟอร์กับกรอบเคลือบช็อกโกแลตเข้มๆทิวลี่ทวินฟินเป็นคู่
หมูหมดแล้ว
แซลมอนก็หมด
โจทย์ด่วน จบที่ Lotus ช็อปออนไลน์ นี่ก็โจทย์ด่วนส่งทันทีฟรีไม่มีขั้นต่ำโจทย์หนักส่งวันถัดไปส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำโหลดแอปพร้อมล็อกอิน My Lotus ฟรีคูปองรวมหกร้อยบาทถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
ดึกแล้วไม่ต้องสั่งเยอะนะ
เคไหมกรดเกินท้องอืดจากโรคกระเพาะอาหาร เครมิลไม่ต้องเคี้ยว เครมิลลดกรดขับลมแบบ two in one บรรเทาอาการปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนเนื่องจากกรดเกิน เครมิล two in one ไม่ต้องเคี้ยวเคไหมสลักของใช้ยา
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโกรมาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
มือต้องใส่เงินฉุกเฉินจ่ายค่าผ่าตัดเพชรจังไหนดี
ต้องรถแลกเงินแบบบ่โอนเล่มมือเดียวก็ได้เงินเลยนะครับ
ที ที บี Drive รถแลกเงิน รับเงินไวใน หนึ่ง วัน สมัครผ่านเว็บไซต์ หรือติดต่อสาขาใกล้บ้าน ที ที บี Drive มากกว่าสินเชื่อรถเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลย ไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier
เนสกาแฟซองม่วงอร่อยจริง น้ำตาลน้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมให้คุณสัมผัสความอร่อยแบบน้ำตาลน้อยกว่าใบดื่มเนสกาแฟซองนี้เท่านั้น
ร้อนนี้แจกทอง ซื้อ Air Carrier X Inverter Plus รับทองเลย ไม่ต้องลุ้น ถึง สิบห้า เมษายนนี้
Carrier
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย เน็ต B วิตามิน B รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เน็ต B จาก
Mega
We Care
บ้านนี้โดนของ ของไม่ดี ของที่ทำให้สุขภาพย่ำแย่
เป็นของอะไรครับอาจารย์
ของปลอม
ซื้อเครื่องกรองน้ำไม่อยากโดนของปลอม
ซื้อที่บ้านกรองน้ำ
บ้านกรองน้ำ บ้านเดียวครบ จบเรื่องน้ำ
ว้าวแห้งสบายแบบเนี้ย เพราะใช้เต่าเหยียบโลกสูตร Cool Fresh เพื่อผู้ชาย เย็นสดชื่น มีทั้งแบบแป้งและโรลออน เต่าเหยียบโลก ใครๆก็ใช้ ใครๆก็บอกต่อ
มีลูกค้าท่านหนึ่งชื่อคุณจ๊อบสงสัยโปรยางของเราว่าคุ้มจริงไหม เดี๋ยวจัดให้ครับ เพราะเรารับประกันบาดบวมแตกเป็นฟรีหนึ่งปีแถมให้ผ่อนได้ทั้งร้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน สิบ เดือน เรากำลังเดินทางไปหาเพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าโปรโมชั่นยางของบีควิกคือโปรที่ยิ่งใหญ่แบบนี้คุ้มหรือยังครับคุณจ๊อบถึง สามสิบ เมษายนนี้
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโนยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝันไปกันอีกแล้วเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ ห้าสิบ plus
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
ทิวลี่ทวิน อร่อยแบบนี้ต้องเหมาสองฟินเวอร์กับเวเฟอร์กับกรอบเคลือบช็อกโกแลตเข้มๆทิวลี่ทวินฟินเป็นคู่
เชื่อว่าคน gen ใหม่ มันก็มีดี ใหม่เครื่องดื่ม Sting Energy Drink Strawberry Blast Cheer up gen ตืดไปให้สุดทุกเป้าหมาย สนุกตืดไม่ซ้ำใคร Sting ตืดซ่า
เช็คผมด่วน
เช็คผมด่วนชอบกังวลเรื่องผมเหรอ ใช้ Rejoice three in one สิให้ผมนุ่มลื่น หอมยาวนาน ช่วยฟื้นบำรุง ไม่ต้องกังวลแล้ว จบดราม่าผม Rejoice three in one ใหม่
Yummy Foremost Cocoa Multigrain อร่อยเข้มข้น ประโยชน์เต็มๆ กล่องนี้จินชอบมาก
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้าไม่ต้องรอชาร์จ รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์และสิทธิประโยชน์อื่น ๆ รวมมูลค่า หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน บาท ที่งานมอเตอร์โชว์และโชว์รูมนิสสันถึง สามสิบ เมษายนนี้
สนับสนุนโดยรสชาติของรักแรกอยู่กับเราตลอดไปมาม่าอร่อย กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี การันตี เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้า ปีซ้อน
เจ็ดโมงห้าสิบเจ็ดนาทีกลับมาช่วงนี้ชวนคุณผู้ชมไปดูนาทีอุบัติเหตุระทึกในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์หน่อยนะครับกล้องหน้ารถจับนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้เป็นรถบรรทุกที่ขับมาด้วยความเร็วแต่พอจะเบรกเอาเบรกมันล็อกฮะ
เอา
เบรกล็อกแปลว่าเบรกไม่อยู่นะครับสุดท้ายไปชนรถของสามพ่อแม่ลูกตอนนั้นกำลังจะขับรถกลับบ้านครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พ่อบาดเจ็บสาหัสส่วนแม่กับลูกเจ็บเล็กน้อยอาการปลอดภัยแต่เหตุการณ์ผ่านไปคู่กรณีกลับไม่ติดต่อมาเยียวยาแม้แต่ครั้งเดียวครับ
ถ้าหากมีตำรวจในพื้นที่
โอ้ โอ้โห
ค่ะ
เหตุการณ์นี้จริงๆบุกจับยังได้เลยเพราะคุณเพิกเฉยกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ อืม
อีกเหตุการณ์อันนี้พ่อแม่ลูกอีกเหตุการณ์หนึ่งพ่อลูกครับเรื่องของเรื่องก็คือเป็นรถหรูซุปเปอร์คาร์ระดับเท่าไหร่ประมาณสักเกือบเกือบสิบล้านครับแต่เข้าใจว่ารถแพงแต่ไม่ลืมแถมเบรก
ครับ โอ้โห อืม
ทำไมอ่ะอยู่ดีๆฝ่าไฟแดงมาชนพ่อลูกปางตาย กล่าวเกิดขึ้นย่านตลาดไทยอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องขอความช่วยเหลือจากทางโลกโซเชียลมีเดียครับ
ค่ะ
ครับ
มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นมีทหารคนหนึ่งเขาเป็นทหารที่เกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะยศพันเอกแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยจู่ๆเขาหยิบปืนแล้วก็มายิงตัวเองเสียชีวิตทั้งๆที่วันเนี้ยเป็นวันครบรอบแต่งงานครบรอบสามสิบสามปีของเขาอะ
ดำเนินการให้เวลานี้ครับกำลังส่ง
ติคุณจะไม่เหลือแรงที่จะทำอะไรต่อเป็นครั้งที่สองได้แล้ว
เออแล้วในบ้านก็คือคนที่อยู่ด้วยคือสามีด้วยไหมอยู่ในบ้านเดียวกันด้วยไหมตอนเกิดเหตุ
เพราะฉะนั้น ท่านสามีต้องอธิบายข้อมูลนี้
ใช่ตำรวจต้องเรียกไปสอบ
ให้ละเอียดนะเพราะไม่งั้นมันจะเกิดเชิงสงสัยหวาดผวาว่าเฮ้ยมันมันมีความประหลาดประหลาดเกิดขึ้น
เออ เพราะถ้าดูจากพฤติการมันมันเป็นไปได้ยาก
ค่ะ
มันยากมากมันยากมาก
เอออ่ะเดี๋ยวปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจก็แล้วกันในการสืบคดีนี้เพิ่มเติมนะครับคุณผู้ชมพาไปดูหนึ่งเหตุการณ์นะครับอันนี้คือสลดใจจริงๆเพราะว่าฝ่ายผัวไปง้อเมีย
ฮะ
ไปง้อพร้อมปืน
โอ้ยอีกแล้ว
ไปพร้อมปืนเราพอจะเดาออกไหมครับคุณผู้ชมเมียไม่คืนดีด้วยสุดท้ายผัวเอาปืนเนี่ยจ่อขมับยิงเมียดับแล้วก็หลบหนีไปปรากฏไอ้ตอนหนีเหมือนจะคิดได้ว่าตัวเองเนี่ยได้ก่อเหตุที่ไม่คาดคิดไปแล้วนะครับกลัวความผิดก็เลยลั่นไกใส่ขมับตัวเองตายตามไปอีกหนึ่งศพครับ
ใช่ ด้วย
อืม
อืม
ผิดผิดวิถีทางนะฮะ
ค่ะ
เวลาคนเราจะฆ่ากันเนี่ยเออบางทีมันก็พูดยากเพราะเราก็ไม่ใช่เขานะครับแต่ว่ารอบนี้เนี่ยแก๊งไทยใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ภาคเหนือแก๊งไทยใหญ่ที่เชียงใหม่แต่มันมีเรื่องไกลถึงกรุงเทพมหานครรอบนี้แก๊งไทยใหญ่มีเรื่องแค้นกับไทยใหญ่ด้วยกันนะครับควงค้อนมาเลย
ครับ อืม ครับ อืม
มึงขับรถกันมาควงค้อนกันอันเบอเริ่มเลยลงมาถึงเนี่ยทุบผัวเมียที่เป็นไทยใหญ่เหมือนกันหัวปูดกะโหลกยุบครับ ความแค้นเอาไว้ตามมารุมกระทืบแต่ไอ้ฝั่งรุมกระทืบมันก็โหดร้ายเหลือเกินมันควงทั้งค้อนมีดปืนผาหน้าไม้มาทำร้ายสิบรุมหนึ่งนะครับแต่พลอยอ่ะแฟนก็โดนทำร้ายเหมือนกันนะครับแต่จำรัดโดนหนักมากกว่าฮะ
ค่ะ
อืม
จากเรื่องของการรุมทำร้ายมาดูเรื่องของหมากันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
ครับ
คือน้องหมาตัวนี้เนี่ยเป็นไซบีเรียนแล้วตัวใหญ่เลย แล้วน้องเกิดอาการเหมือนชักเกร็งอะค่ะเจ้าของเขาพยายามที่จะช่วยปฐมพยาบาล
อืม
แต่ชาวเน็ตหลายคนตั้งคำถาม เขาทำกันแบบนี้เหรอ
เอ็นเห็นหน้ามัน